หันธรรมยัง Anapanasati ปาทังพนามาเส Anapanasati ภิกขเวภาวิตาอาหุลีกตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย Anapanasati อันบุคคลเจริญทำให้มากแล้ว มหพลาโหติมหานิสังสา ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ Anapanasati ภิกขเวภาวิตาพาหุลีกตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย Anapanasati อันบุคคลเจริญทำให้มากแล้ว จัตตารโอสติปัฏฐาเนปริปุเรนติ ย่อมทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ จัตตารโอสติปัฏฐานาภาวิตาพหุลีกตา สติปัฏฐานทั้งสี่อันบุคคลเจริญทำให้มากแล้ว สัตตโพชฌังเคปริปุเรนติ ย่อมทำโพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์ สัตตโพชฌังคาภาวิตาพาหุลีกตา โพชฌงค์ทั้งเจ็ดอันบุคคลเจริญทำให้มากแล้ว วิชาวิมุตติงปริปุเรนติ ย่อมทำวิชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ กะทังภาวิตาจะภิกขเว Anapanasati กะทังพาหุลีกตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ Anapanasati อันบุคคลเจริญทำให้มากแล้วอย่างไรเล่า มหพลาโหติมหานิสังสา จึงมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ อิทาภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ อารัญญคโตวา ไปแล้วสู่ป่าก็ตาม รุกขมูลคโตวา ไปแล้วสู่โคนไม้ก็ตาม สุญญาคารคโตวา ไปแล้วสู่เรือนว่างก็ตาม นิสิทติปลังกังอาภุชิตวา นั่งคูคาเข้ามาโดยรอบแล้ว อุชุงกายังปณิทายะ ปริมุขังสติงอุปัฏฐเปตวา ตั้งกายตรงดำรงสติมั่น โสสโตวาอัสสติสโตปัสสสติ ภิกษุนั้น เป็นผู้มีสติอยู่นั้นเทียว หายใจเข้า มีสติอยู่ หายใจออก ทีฆังวาอัสสสันโต ทีฆังอัสสสามีติปชานาติ ภิกษุนั้น เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้สึกตัวทั่วถึงว่า เราหายใจเข้ายาว ดังนี้ ทีฆังวาปัสสสันโต ทีฆังปัสสสามีติปชานาติ เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้สึกตัวทั่วถึงว่า เราหายใจออกยาว ดังนี้ รัสสังวาอัสสสันโต รัสสังอัสสสามีติปชานาติ ภิกษุนั้น เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้สึกตัวทั่วถึงว่า เราหายใจเข้าสั้น ดังนี้ รัสสังวาปัสสสันโต รัสสังปัสสสามีติปชานาติ เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้สึกตัวทั่วถึงว่า เราหายใจออกสั้น ดังนี้ สัพพกายปฏิสังเวทีอาสสิสามีติสิกขติ ภิกษุนั้น ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง จากหายใจเข้า ดังนี้ สัพพกายปฏิสังเวทีปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง จากหายใจออก ดังนี้ ปัสสัมภยังกายสังขารังอาสสิสามีติสิกขติ ภิกษุนั้น ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับอยู่ จากหายใจเข้า ดังนี้ ปัสสัมภยังกายสังขารังปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับอยู่ จากหายใจออก ดังนี้ ปีติปฏิสังเวทีอัสสสิสามีติสิกขติ ภิกษุนั้น ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ จากหายใจเข้า ดังนี้ ปีติปฏิสังเวทีปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ จากหายใจออก ดังนี้ สุขปฏิสังเวทีอาสสิสามีติสิกขติ ภิกษุนั้น ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข จากหายใจเข้า ดังนี้ สุขปฏิสังเวทีปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข จากหายใจออก ดังนี้ จิตตสังขารปฏิสังเวทีอัสสสิสามีติสิกขติ ภิกษุนั้น ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร จากหายใจเข้า ดังนี้ จิตตสังขารปฏิสังเวทีปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร จักหายใจออก ดังนี้ ปัสสัมภยังจิตตสังขารังอัสสสิสามีติสิกขติ ภิกษุนั้น ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับอยู่ จากหายใจเข้า ดังนี้ ปัสสัมภยังจิตตสังขารังปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับอยู่ จากหายใจออก ดังนี้ จิตตปฏิสังเวทีอัสสสิสามีติสิกขติ ภิกษุนั้น ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต จากหายใจเข้า ดังนี้ จิตตปฏิสังเวทีปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต จักหายใจออก ดังนี้ อภิปปโมทยังจิตตังอาสาสิสามีติสิกขติ ภิกษุนั้น ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทยิ่งอยู่ จากหายใจเข้า ดังนี้ อภิปปโมทยังจิตตังปัสสาสิสามีติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทยิ่งอยู่ จากหายใจออก ดังนี้ สมาทหังจิตตังอาสาสิสามีติสิกขติ ภิกษุนั้น ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่ จากหายใจเข้า ดังนี้ สมาทหังจิตตังปัสสาสิสามีติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่ จากหายใจออก ดังนี้ วิโมจะยังจิตตังอาสาสิสามีติสิกขติ ภิกษุนั้น ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่ จากหายใจเข้า ดังนี้ วิโมจะยังจิตตังปัสสาสิสามีติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่ จากหายใจออก ดังนี้ อนิจจานุปัสสีอาสาสิสามีติสิกขติ ภิกษุนั้น ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ จากหายใจเข้า ดังนี้ อนิจจานุปัสสีปัสสาสิสามีติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ จักหายใจออก ดังนี้ วิราคานุปัสสีอาสาสิสามีติสิกขติ ภิกษุนั้น ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ จักหายใจเข้า ดังนี้ วิราคานุปัสสีปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ จักหายใจออก ดังนี้ นิโรธานุปัสสีอาสาสิสามีติสิกขติ ภิกษุนั้น ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ จักหายใจเข้า ดังนี้ นิโรธานุปัสสีปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ จักหายใจออก ดังนี้ ปฏินิสสคานุปัสสีอาสาสิสามีติสิกขติ ภิกษุนั้น ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ จากหายใจเข้า ดังนี้ ปฏินิสสคานุปัสสีปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ จากหายใจออก ดังนี้ เอวังภาวิตาโคภิกขเว Anapanasati เอวังพาหุลิกตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย Anapanasati อันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว อย่างนี้แล มหพลาโหติมหานิสังสา ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ อีติ ด้วยประการฉะนี้แล